สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เรื่อง การเขียนโปรแกรมโต้ตอบกับผู้ใช้ การเขียนโปรแกรมโต้ตอบกับผู้ใช้ เป็นโปรแกรมที่มีการตอบสนองเมื่อผู้ใช้กระทำการใด ๆ เช่น กดคีย์บอร์ด คลิกเมาส์ โดยการเขียนโปรแกรมจะต้องรับข้อมูลที่ผู้ใช้สั่งงานเข้ามา จากนั้นประมวลผล แล้วทำตามเงื่อนไขที่กำหนด เช่น หากผู้ใช้ต้องการควบคุมตัวละครให้เคลื่อนที่ไปทางขวา หรือเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเมื่อมีการกดคีย์บอร์ด นักเรียนอาจเขียนอัลกอริทึมการทำงานได้ดังนี้ 1. เริ่มต้น 2. ถ้ากดคีย์บอร์ดไปทางขวาให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปทางขวา 3. ถ้ากดคีย์บอร์ดไปทางซ้ายให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปทางซ้าย 4. จบการทำงาน จากอัลกอริทึมที่เขียนขึ้น เมื่อนำไปพัฒนาเป็นโปรแกรมจะทำให้เราควบคุมตัวละครให้เคลื่อนที่ได้ แต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์จะทำงานเรียงลำดับจากเริ่มต้นไปจนจบเพียงครั้งเดียว ซึ่งเราอาจพบข้อผิดพลาด เมื่อกดคีย์บอร์ดครั้งต่อไป ดังนั้นเราอาจแก้ข้อผิดพลาด โดยการเขียนอัลกอริทึมใหม่ ให้โปรแกรมทำซ้ำตรวจสอบการกดคีย์บอร์ดตลอดการทำงานของโปรแกรมได้ดังนี้ 1. เริ่มต้น 2. ถ้ากดคีย์บอร์ดไปทางขวาให้ตัวละครเคลื่อนไปทางขวา 3. ถ้ากดคีย์บอร์ดไปทางซ้ายให้ตัวละครเคลื่อนไปทางซ้าย 4. กลับไปทำข้อ 2 กิจกรรมสนุกกับตัวละคร วิธีปฏิบัติ นักเรียนเขียนโปรแกรมให้ตัวละครโต้ตอบกับผู้ใช้ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. นักเรียนสร้างฉากของตัวละครดังภาพ 2. ลากบล็อกคำสั่งเมื่อถูกคลิก และบล็อกคำสั่งวนซ้ำตลอดมาวาง 3. ลากบล็อกคำสั่งถ้ามาวางด้านในของบล็อกคำสั่งวนซ้ำตลอด 4. เลือกกลุ่มคำสั่งกำลังรับรู้ แล้วลากบล็อกคำสั่งแป้นถูกกดมาวาง เพื่อให้ตรวจสอบเงื่อนไข จากนั้นคลิกเมาส์เลือกลูกศรชี้ขวา โปรแกรมที่ได้จะเป็นดังภาพ ซึ่งจะเป็นการตรวจสอบการกดลูกศรชี้ขวา แล้วจะทำเงื่อนไขที่กำหนด 5. เลือกกลุ่มคำสั่งการเคลื่อนที่ แล้วลากบล็อกคำสั่งเคลื่อน 10 ก้าวมาวาง เพื่อกำหนดให้ตัวละครเคลื่อนที่ 10 ก้าว เมื่อกดลูกศรชี้ขวาดังภาพ 6. เลือกบล็อกคำสั่งถ้ามาวางต่อไป เพื่อตรวจสอบการกดลูกศรชี้ทางซ้าย 7. ลากบล็อกคำสั่งแป้นถูกกด มาวาง เพื่อใช้ตรวจสอบเงื่อนไข จากนั้นเลือกลูกศรชี้ทางซ้าย แล้วลากบล็อกคำสั่งเคลื่อน 10 ก้าวมาวาง แล้วพิมพ์ระยะการเคลื่อนที่ให้เป็น-10 เพื่อให้ตัวละครเคลื่อนที่ถอยหลัง 10 ก้าว 8. คลิกเมาส์ที่บล็อกคำสั่งเมื่อถูกคลิก จากนั้นกดคีย์บอร์ดลูกศรชี้ทางขวา และลูกศรชี้ทางซ้าย นักเรียนจะสามารถโต้ตอบกับตัวละครได้ โปรแกรมที่เขียนไว้เราสามารถบันทึกเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ โดยเลือกเมนู ไฟล์โปรแกรมจะแสดงคำสั่งย่อยๆออกมา จากนั้นเลือกคำสั่งบันทึกเป็น แล้วตั้งชื่อไฟล์เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ หากเกิดข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรม นักเรียนสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดโดยการเขียนอัลกอริทึมใหม่ได้นะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทเรียนหน้า 171 ถึง 173 ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ